แกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นเนาะจ้ะ เฮ็ดกินง่ายๆ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์ได้ผักขี้เหล็กมาจากร้านไทยนะจ๊ะ พิมพ์สิพิมพ์สิมาแกงสู่พี่น้องเนาะจ้ะ กินนำกันนะจ๊ะ พิมพ์ก็ตั้งน้ำยานางไว้นะจ๊ะ แล้วก็มีผักขี้เหล็กที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ พิมพ์ก็สิเอาใส่ลงหม้อเลยเนาะจ๊ะ ล้างซะก่อนนะจ๊ะ พิมพ์มักขมๆเนาะจ๊ะ ซิมเบิ่งแล้วขมอยู่จักหน่อยนะจ๊ะ ถ้าไผบ่มักขมก็ต้มให้มันจืดเนาะจ๊ะ แล้วก็มีหมูสามชั้นนะจ๊ะ มื้อนี้สิแกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้น พริกแกงของพิมพ์ก็สิมีพริกแล้วก็ตะไคร้เนาะจ๊ะ แล้วพิมพ์ก็ตำหอมนะจ๊ะ เป็นหอม บ่แม่นหอมแดงนะจ๊ะ มื้อนี้บ่มีหอมแดงเลยบ่ได้ใส่หอมแดงนะจ๊ะ เราก็สิปรุงรสไปเลยเนาะจ๊ะ พิมพ์สิใส่รสดีเนาะจ๊ะ ปรุงรสได้ตามใจชอบนะจ๊ะ มื้อนี้บ่ได้บอก บ่ได้บอกวิธีเฮ็ดนะจ๊ะ สำหรับพริกนะจ๊ะ พิมพ์ใส่พริกไปหกเจ็ดเม็ดนะจ๊ะ น้ำปลาร้านะจ๊ะ ใส่ แล้วก็พิมพ์ก็สิใส่หอมใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ก็ตามใจชอบเลยเนาะจ้ะพี่น้อง พิมพ์ใส่หอมไปหัวหนึ่งเนาะจ้ะ นะจ๊ะ ใส่ลงไปเนาะจ้ะ ใส่ลงเบิ่งก่อนนะจ๊ะว่ามันได้รสชาติตามที่เราต้องการไปเนาะจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิใส่ชูรสลงไปจักหน่อยเนาะจ้ะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย บ่มักบ่ใส่นะจ๊ะพี่น้อง สูตรนี้ หอมมากจ้ะ ต้มไปกว่าจนกว่าหมูเราสิสุกเป็นที่พอใจเราเนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิชิมเบิ่งก่อน แซ่บแล้วจ้ะพิมพ์สิใส่เกลืออีกจักหน่อยจ้ะ ประมาณปลายช้อนชานะจ๊ะ หลังจากเราแกงสุกเป็นที่พอใจของเราแล้วพิมพ์ก็สิมีใบผักชีลาวนะจ๊ะพิมพ์สิใส่ผักชีลาวนะจ๊ะใส่ตามสภาพที่เรามีนะจ๊ะ ใส่พริกลงไปนะจ๊ะ คนให้เข้ากัน หอมมากจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเสร็จแล้วตักใส่จาน ไปกินได้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเสร็จแล้วตักใส่จานได้ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องพิมพ์ซิมแล้วแซ่บแซ่บเนาะจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะใจก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์เนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้มากินข้าวนำกันเนาะจ้ามื้อนี้พิมพ์มีข้าวเหนียวเนาะจ้ะ กินกับแกงแซ่บๆเนาะจ้ะสูตรนี้สิขมแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพิมพ์มักกินขมๆบ่ได้ต้มน้ำออกเลยจ้ะล้างออกซื่อๆเนาะจ้ะอยู่ผู้ใดบ่ชอบกินขมก็ต้มน้ำออกเด้อจ้ะพี่น้องแต่พิมพ์เฮ็ดเฮ็ดแล้วแซ่บถูกใจเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า